ผมผูกพันกับ พรรคประชาธิปัตย์มากนะครับและไม่คิดเลยว่าในชีวิตจะเดินมาถึงจุดนี้ฟางเส้นสุดท้ายที่ผมตัดสินใจเดินออกจากพรรคก็คือ ผมคิดว่า ไม่ให้เกียรติแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย ผมคงต้องลาออกนะครับและผมก็จะไปกราบลาท่านด้วยตัวผมเองครับ
สยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์สัปดาห์นี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติค่ะ อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ แล้วก็อดีตสสพัทลุงจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ที่คุณนิพิฏฐ์เนี่ยยืนหยัดอยู่กับพรรคมายาวนานเกือบ สามสิบ ปีนะคะ วันนี้คุณนิพิฏฐ์เนี่ยให้เกียรติกับรายการสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์นะคะ ที่จะมาเปิดใจ นะคะ ถึงการตัดสินใจที่เดินไปสู่จุดเปลี่ยนทางการเมืองครั้งสำคัญของคุณนิพิฏฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนิพิฏฐ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะมีหลายประเด็นที่เราต้องคุยกันนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเนี่ยก็ต้องถามคุณนิพิฏฐ์ก่อนว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยถือเป็นจุดเปลี่ยนทางชีวิตทางการเมืองนะคะ ต้องถามว่ามันยากง่ายแค่ไหนนะคะ เพราะว่าคุณนิพิฏฐ์เนี่ยก็อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มายาวนานถึง ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
ยากมากครับ
เชิญค่ะ
ยากมากครับยากกว่า ตอนตัดสินใจ ลงสู่ สนามเลือกตั้งเป็นนักการเมืองนะครับ ยากกว่าหลายเท่ามากนะครับเพราะว่าผมผูกพันกับ พรรคประชาธิปัตย์มากนะครับและไม่คิดเลยว่าในชีวิตจะเดินมาถึงจุดนี้นะครับแต่ว่ามันก็เดินมาถึงถึงจนได้ก็ถือว่ายากยากที่สุดในชีวิตทางการเมืองครับ
ค่ะ การจากกันกับพรรคครั้งนี้เนี่ยเราเป็นคนที่เดินออกจากพรรคนะคะ เรามีอะไรอยากจะฝากกับสมาชิก แล้วก็กับเพื่อนๆที่ยังอยู่กับพรรคต่อจากนี้ไหมคะ
ผม ต้องฝากเพื่อนๆนะครับสมาชิกที่ยังอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ว่า ขอให้ท่านได้ ภูมิใจนะครับและก็ขอให้ท่านได้ มั่นคงขอให้ท่านมีความอดทนมากกว่าผมก็แล้วกัน ผมนี่อาจจะมี <coughs> ความอดทนน้อยนะครับที่จำเป็นต้อง จากมาก่อนนะครับก็ขอให้ท่านได้มีความอดทนมากกว่าผมนะครับแล้วก็ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็อย่าเอาอย่างผมแล้วกันรักษาพรรคไว้พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ดีที่สุดพรรคหนึ่งนะครับในประเทศไทยนะครับเท่าที่ผมได้สัมผัสมานะครับก็เพราะฉะนั้นท่านที่ยังอยู่ก็ขอให้อดทนและก็ขอให้ รักษาพรรคนะครับให้กลับมายิ่งใหญ่ต่อไปผมอาจจะมีบุญน้อยนะครับไม่อาจจะ ช่วยดูแลพรรคได้ในขณะนี้จำเป็นต้องออกมาด้วยเหตุผลบางประการครับ
ขออนุญาตคุณนิพิฏฐ์นะคะ ย้อนกลับไปถึงสาเหตุหรือว่าฟางเส้นสุดท้ายนะคะ ที่ทำให้คุณนิพิฏฐ์ต้องมาสู่การตัดสินใจวันนี้ค่ะ มีเรื่องปัญหาเรื่องการส่งผู้สมัครแล้วทับซ้อนในจังหวัดพัทลุงเขตสองแค่นั้นหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่ามันมีมันมีหลายปัจจัยนะครับที่มัน สะสมกันมานะครับจนมันกลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย นะครับแต่ว่าผมต้องกลับเรียนอย่างนี้ครับว่า เหตุผลในการที่ผมเดินออกจากพรรคเนี่ยนะครับมันเหมือนกับเรา มีครอบครัวนะครับเราแต่งงานกันอยู่กินกันมายี่สิบเก้าปีนะครับวันดีคืนดีเราแยกทางกัน การที่จะไปบอกว่า เราแยกทางกันเพราะฝ่ายผู้หญิงเป็นอย่างนั้นฝ่ายผู้ชายไม่ดีอย่างนั้นนะครับผมคิดว่ามันคงคงไม่ดีนะครับก็ขอให้เราจากกันด้วยดีนะครับเพียงแต่ว่า บอก สั้นๆได้ว่าในระยะหลังเนี่ยความเห็นผมกับ ผู้บริหารพรรคนี่ไม่ตรงกันในหลายเรื่องนะครับ และไม่ตรงกันในจุดที่มันค่อนข้างจะมีความสำคัญด้วย ฟางเส้นสุดท้ายที่ผมตัดสินใจเดินออกจากพรรคก็คือ ผมคิดว่า ไม่ให้เกียรตินะครับไม่ให้เกียรติกันเท่าที่ควร ผมอาจจะเป็นคนใจน้อยไปหน่อยก็ได้ไม่อดทนก็ได้นะครับเพราะว่าอาจจะเป็น คนสูงอายุก็ได้ <laughs> คนอายุมากก็ได้นะครับอาจจะคิดเล็กคิดน้อยไปก็ได้นะครับเพราะว่าผมอยู่ในพรรคยี่สิบเก้าปีเนี่ยผมถือว่าผมเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาสามสมัย นะครับและเป็นสามสมัยที่เวลามีการแข่งขันเลือกตั้งรองหัวหน้าพรรคภาคใต้เนี่ยผมได้คะแนนชนะ นะครับท่านที่เป็นคู่แข่งค่อนข้างจะขาดลอยทุกครั้งนะครับทีนี้เวลามี
ค่ะ
ปัญหาอะไรผมคิดว่าพรรคก็ควรจะปรึกษาผมบ้างในฐานะที่ผมมีประสบการณ์นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปรึกษาก็ ก็คิดว่าอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ
ค่ะ หลังจากที่คุณนิพิฏฐ์ออกมาส่งสัญญาณนะคะ ว่าจะตัดสินใจครั้งสำคัญเนี่ย ก็มีผู้บริหารมีแกนนำของพรรคหลายคนเนี่ย ก็บอกว่าก็ที่พรรคก็ยังมีมีที่ยืนให้คุณนิพิฏฐ์อยู่
ครับผมผมไม่ตอบโต้นะครับ
ค่ะ
ผมไม่ตอบโต้ผู้บริหารไม่ตอบโต้ ท่านผู้ใดผู้หนึ่งในพรรคประชาธิปัตย์นะครับส่วนท่านจะ
ค่ะ
พูดยังไงนะครับ พูดถึงผมยังไงเนี่ยผมไม่ตอบโต้ท่านไม่ว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นจะจริงหรือไม่จริงผมไม่ตอบโต้เพราะว่าการตอบโต้กันไปมาเนี่ย ผมคิดว่าผลเสียมันจะเกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์มากกว่านะครับผมไม่อยากทำให้พรรคประชาธิปัตย์เสียหายในการวิวาทะกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่ามีที่ยืนมีที่นั่งมีที่นอนก็ไม่เป็นไรผมไม่ตอบโต้ท่านแล้วกันครับ
ค่ะ ล่าสุดคุณนิพิฏฐ์ได้เข้าไปลาคุณชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรค แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับคุณอภิสิทธิ์อดีตหัวหน้าพรรคบ้างไหมคะ
ผมยังไม่ได้ไปกราบลาท่านชวนนะครับ
ค่ะ
ผมหนักใจมากกับเรื่องนี้เพราะว่า ผมพูดมาตลอดในระยะเวลา ยี่สิบเก้า ปีว่า ท่านชวนหลีกภัยเนี่ยเป็นเทพเจ้าในทางการเมืองของผมนะครับผมนับถือท่านเป็นสรณะ สิ่งไหนที่ท่านบอกว่าถูกผมไม่ปฏิเสธที่จะบอกว่าถูกสิ่งไหนที่ท่านบอกว่าผิดผมก็ไม่ต้องไตร่ตรองแล้วเพราะว่าผมเชื่อผ่านการไตร่ตรองของท่านมาแล้วนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับใครจะบอกว่าเชื่องมงายยังไงก็ได้นะครับจนวันนี้ผมยังไม่ได้ไปกราบลาท่านแต่ว่าผมก็ได้เรียนปัญหาให้ท่านทราบมาโดยตลอดว่าผมค่อนข้างจะอึดอัดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย ผมคงต้องลาออกนะครับและผมก็จะไปกราบลาท่านด้วยตัวผมเองครับ ส่วนท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ย
ก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับส่วนท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ย
ขออภัยค่ะ
ผมคุยกับท่านมาตลอดนะ นะครับเอาเป็นว่าทุกสัปดาห์ก็ได้บางสัปดาห์ก็สองครั้งสามครั้ง นะครับ
ค่ะ
คุยกันเยอะคุยกันเยอะครับคุยกันตลอดครับ แต่กับหัวหน้าพรรคปัจจุบันเนี่ยท่านจุรินทร์เนี่ยผมเข้าใจว่า ร่วมๆสองปีแล้วมั้งครับที่ที่ที่ผมไม่ได้คุยกับท่านครับ
ค่ะ หลายคนก็บอกว่าเสียดายนะคะ ที่พรรควันนี้ต้องสูญเสียขุนพลภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นคุณนิพิฏฐ์เนี่ย แล้วก็ก่อนหน้านี้คุณนิพิฏฐ์ก็เคยออกมาบอกว่า พรรคเนี่ยได้สูญเสียคุณกรณ์คุณอภิสิทธิ์ไป จากนี้ไปเนี่ยคิดว่าจะมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตามมาอีกไหมคะ
ผมไม่กล้าคาดการณ์นะครับ ถ้าเราคาดการณ์ไปในพูดไปในทางที่ลบมันก็ไม่ไม่ดีกับพรรค
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าพูด บอกว่าไม่ใช่มันก็จะอาจทำให้พรรคตั้งอยู่ในความประมาท นะครับก็เพียงแต่บอกว่า เอาเป็นว่าผมนี่คุยกับสส คุยกับอดีตสส มากมากกว่าทุกคน มากมากกว่าเกือบทุกคนในพรรคประชาธิปัตย์ก็แล้วกัน
ค่ะ
ผมรู้ว่าความรู้สึกและบรรยากาศเป็นยังไง ครับผมคุยมากคุยเยอะ
ค่ะ
ทั้งสสทั้งอดีตสสทั้งสมาชิกนี่ผมคุยกับท่านเยอะมากเพราะผมรู้ว่าแต่ละท่านรู้สึกยังไงเพราะอย่าตกอยู่ในความประมาทนะครับอาจจะมีก็ได้อาจจะมีออกมาอีกก็ได้อาจจะไม่มีก็ได้ครับครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้หลายคนสอบถามเรื่องพรรคใหม่ที่คุณนิพิฏฐ์เนี่ยจะไปไปไปร่วมกันก่อสร้างนะคะ วันนี้คุณนิพิฏฐ์สามารถบอกหรือให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหมคะว่าเราคุยกันไปถึงจุดไหนเรื่องในเรื่องของการร่วมสร้างพรรคใหม่อะค่ะ
ผมขออนุญาตไม่บอกแล้วกันนะครับว่า พรรคหรือกลุ่มการเมืองที่ผมจะไปร่วมทำงานด้วยนี่เป็นพรรคการเมือง อะไรนะครับเป็นกลุ่มการเมืองไหน นะครับเพียงแต่ว่าผมก็มีเงื่อนไขในการไปร่วมทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับ กับท่านเหล่านั้นแล้วก็คุยกันมา ผมว่าผม ผมคุยกับหัวหน้าพรรค ประมาณสี่พรรค นะครับซึ่งก็เป็นพรรคใหญ่ทั้งนั้นนะครับ ก็คุยกันจนกระทั่งค่อนข้างจะตกผลึกแล้วว่าผมจะไปทำการเมืองกับพรรคไหน
ค่ะ
นะครับโดยมีเงื่อนไขคุยเงื่อนไขกัน สองสามรอบแล้วแล้วก็ จบเงื่อนไขนั้นกันค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วครับเห็นด้วยกันแล้วครับ
ค่ะ คุณนิพิฏฐ์บอกว่าได้คุยกับหัวหน้าพรรคใหญ่ๆนะคะ หลายพรรค แต่ว่าการที่คุณนิพิฏฐ์มาเลือกพรรคใหม่ คุณนิพิฏฐ์ตัดสินใจแล้วนะคะ อะไรคือสิ่งที่คุณนิพิฏฐ์เลือกคะ ตัว ผู้ก่อตั้งพรรค หรือว่านโยบายพรรค
มีมีองค์ประกอบอยู่หลายหลายองค์ประกอบด้วยกันนะครับ
ค่ะ
องค์ประกอบแรกก็คือ กลุ่มบุคคลนะครับที่ก่อตั้งพรรคด้วยกันเนี่ยแกนนำของพรรคเนี่ย ต้องเป็นคนที่เป็นคนดีนะครับซื่อสัตย์สุจริตไม่มีปัญหาเรื่องการทุจริตว่างั้นเถอะนะครับอันนี้เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปปฏิสัมพันธ์กับคนที่มีประวัติไม่ดีนะครับมันก็จะอาจจะทำลายเกียรติภูมิของเราที่เราถือปฏิบัติมาตลอดชีวิตทางการเมืองของเรานะครับเพราะต้องเป็นคนดีนะครับประการที่สองซึ่งเราเน้นกันนะครับก็คือ เอ่อต้องมีทีมเศรษฐกิจที่ดีนะครับเพราะ เอ่อเราคิดว่าหลังจาก วิกฤตการณ์โควิดแล้วนะครับมันจะมีวิกฤตการณ์เศรษฐกิจเกิดขึ้น วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกประเทศทั้งโลกนะครับเฝ้าระวังกันอยู่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเพราะเราไม่รู้ว่าโควิดมันอาจจะมารอบสามรอบสี่รอบห้ามันอาจจะมีอะไรขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจที่ มันจะตามมากระหน่ำหลังจากโควิดมันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาของประเทศในอนาคตทุกประเทศนะครับทั้งโลกเนี่ยเขาก็เตรียมบุคลากรนะครับเตรียมบุคคลเตรียมความรู้ความสามารถเตรียมลู่ทางที่จะกอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นปัจจัยประการที่สองที่เราคุยกันก็คือต้องมีทีมเศรษฐกิจที่ดีนะครับเพื่อ เอ่อรองรับวิกฤตเศรษฐกิจที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งพรรคที่ผมไปคุยอยู่เนี่ยก็ มีบุคลากรนะครับมีผู้ที่มีความรู้ความสามารถในทางเศรษฐกิจผมคิดว่าเป็นลำดับต้นๆของประเทศ นะครับผมอาจจะไป ไม่พบทุกพรรคการเมืองนะครับแต่ว่าพรรคที่ผมไปสัมผัสอยู่ พรรคสองพรรคในทีมเศรษฐกิจผมว่าดีมากครับ แล้วก็ประการสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับในสองสามข้อที่เราคุยกันก็คือพรรคที่เราจะไปทำกิจกรรมทางการเมืองร่วมกันเนี่ยต้องไม่สุดโต่งในทางการเมืองหมายความว่าไม่ไปซ้ายจัดไม่ไปขวาจัดนะครับผมคิดว่าเราต้องเลิก สร้างความเกลียดในใจของประชาชนสร้างอคติในหัวใจของประชาชนนะครับถอนความรู้สึกเหล่านั้นออกจากหัวใจประชาชนแล้วก็นำประเทศเข้าไปข้างหน้าให้ได้ครับ
ค่ะ เพราะว่าวันนี้สังคมก็แตกแยกมีความขัดแย้งมากพอสมควร
ใช่ครับแล้วก็ผมแค่เวลาเศรษฐกิจมันมีปัญหาเนี่ยนะครับความขัดแย้งมันก็จะเกิดขึ้นมาอีกเราก็ต้องต้อง ถอนอคติทั้งหลายออกจากหัวใจของคนอย่าแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายมันไม่มีประโยชน์นะครับเอ่อเราขัดแย้งกันหนึ่งเกินหนึ่งเจเนอเรชันแล้วนะครับ
ค่ะ
การขัดแย้งที่เกินหนึ่งเจเนอเรชันในทางทฤษฎีก็บอกว่ามันแก้ยากมากเพราะใครมาเป็นรัฐบาลก็แก้ปัญหานี้ยากมากนะครับเพราะ ใครจะขัดแย้งก็ว่าไปเถอะบางคนมันถอนอคติไม่ได้ ถ้าเขาไปซ้ายแล้วก็ต้องไปซ้ายตลอดนั่นแหละเขาไปขวาแล้วก็ไม่กลับมาซ้ายไม่กลับมาตรงกลางแหละคนเหล่านี้เราก็ต้องปล่อยท่านไปและท่านก็จำเป็นต้องอยู่ร่วมสังคมกับเราด้วยนะครับแต่ตัวเราต้องไม่ไป take side ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนสุดขั้วสุดกู่แม้นประเทศชาติมันก็ไปไม่ได้ครับนี่เป็นหลักการสามข้อที่เราคุยกันในเบื้องต้นครับ
ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ อยากให้คุณนิพิฏฐ์มองสนามเลือกตั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้รอบหน้านะคะ ว่าจะมีความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเดิมเนี่ยเรามีสสเขตได้ ห้าสิบ คนนะคะ แต่ว่าการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีสสเขตภาคใต้เพิ่ม แปดถึงเก้า ที่นั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยสนามเลือกตั้งภาคใต้รอบหน้าเป็นโอกาสสำหรับใครบ้างคะ
คือคือ แฟกต์หรือข้อเท็จจริงในทางการเมืองที่เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ในบางพื้นที่เนี่ยก็มีเจ้าของพื้นที่อยู่ นะครับอย่างเช่นภาคอีสานเนี่ยมันก็มีบางพรรคซึ่งเขา ครองเจ้าสนามมาตลอดในระยะสิบกว่าปีนี้เราไม่ต้องเอ่ยนามเอ่ยชื่อเขานะครับเพราะการที่เราจะไปโจมตีในภาคอีสานเพื่อจะไปแย่งชิงคะแนนเยอะๆเนี่ยผมคิดว่ามันมันไม่จริงมันไม่ใช่ในทางการเมืองนะครับหรือ
ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครในขณะนี้นะครับเราจะไปแย่งชิงเสียงข้างมากเด็ดขาดเหมือนในอดีตที่พรรคประชาธิปัตย์เคยได้รับความไว้วางใจผมว่าคงยากนะครับแต่ว่า ในภาคใต้ในวันนี้นะครับมันเกือบจะพูดได้ว่าไม่มีเจ้าสนามแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์กันว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะครับ
อืม
สนามภาคใต้เนี่ยจะเป็นสนามที่มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงมากที่สุดอีกภาคหนึ่งนะครับเพราะทุกพรรคก็ต้องการแชร์นะครับจำนวนสสในภาคใต้นะครับทำนองว่าเมื่อประชาชนภาคใต้ เลือกพรรค บางพรรคได้ เลือกพรรคภูมิใจไทยได้เลือกพรรคประชาชาติได้ ทุกพรรคมีความหวังทั้งนั้นเลยครับ มีความหวังทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจะเป็นสมรภูมิที่มีการแย่งชิงแย่งชิงกัน ผมว่าสูงครับ
ค่ะ ยังไงวันนี้ก็เราขอรบกวนคุณนิพิฏฐ์นะคะ ด้วยเวลาที่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณมาก สวัสดีค่ะ
ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ